มาออกแล้วขณะนี้ Twenty Fortune แรงขึ้นมาด้วยเจเทอร์โบ ขณะนี้ Twenty Fortune หมายเลข 4 ครับจุดเด่น ขณะนี้ ยังคงเหมือนเดิมครับหมายเลข6 Twenty Fortune ตามมาด้วยหมายเลข 4 จุดเด่น แรงขึ้นมา หมายเลข 3 หนุ่มวิศวะ ขณะนี้ Twenty Fortune Twenty Fortune แรงขึ้นมาด้วยจุดเด่น Twenty Fortune แรงขึ้นมาอีกมาครับแรงขึ้นมาหมายเลข 1ขณะนี้ Twenty Fortune